มาแล้วนะแดโซดามาแล้วครับทนายดื่มให้สดชื่น
เอ้ยเดี๋ยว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 ออกเสียงใหม่ดิ
ทนาย
ร้องเพลงชาติได้ไหม
นะแดโซดาโอ้รอได้เลยรอได้เลย
โอ้โห
ไม่ใช่ต่างด้าวเป็นร้อนใน ร้อนใน
พูดช้าป่ะเนี่ย
พูดชัดแต่ร้อนในมานี่ทนายถามหน่อยแต่ที่ตำรวจมาผมก็ตกใจก็ถามผมเป็นต่างด้าวหรือเปล่าผมบอกว่าไม่ได้เป็นร้อนในถ้าเป็นต่างด้าวมาทำงานทำไมมันผิดตรงไหน
ทำไมอ่ะ นี่รู้ไหมว่าแต่ละวันเนี่ยนะมีคนปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยมีต่างด้าวเข้ามาทำงานเยอะมากๆเลยแต่รู้ไหมว่าบางครั้งก็มาแย่งอาชีพคนไทยไง
ครับ อ๋อใช่
อยากจะทำงานอยากจะเป็นช่างตัดผมอยากจะไปทำงานตรงนู้นตรงนี้
บางอาชีพห้าม
บางอาชีพห้ามเลยแต่ทีนี้พอต่างด้าวเข้ามาเมืองไทยเยอะๆเนี่ยปรากฏเขาไม่ได้ไปทำงานกรรมกรแบกหามแล้วสิ
อืม ครับ
เขามาเป็นครูสอนหนังสือมาเป็นทนายความ
โอ้ใช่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 
มาเป็นพนักงานออฟฟิศ
เดี๋ยวมาเป็นทนายความด้วยเหรอ
อ๋อแน่นอน
เป็นหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ผมมีบัตรผมร้องเพลงชาติได้
<laughs> นี่เลยอย่างกระแสครูต่างชาติที่มาทำงานในประเทศไทย
<laughs> ครับ อืม
บางคนไม่ได้จบ
อืม
ที่สำคัญเป็นนักท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ยังไงบ้างกฎหมายข้อนี้ฮะ
ทราบไหมครับว่าอย่างออฟฟิศบางออฟฟิศเนี่ยนะครับรับต่อวีซ่า Work Permit ให้กับครูต่างชาติเยอะไปหมดคือแต่ละรอบเวลาเขาจะต้องมาต่อวีซ่า Work Permit เพื่อขออนุญาตทำงานในไทย
อืม
ถ้าเขาขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่มีปัญหาคือเมืองไทยเนี่ยถ้าคุณเป็นต่างชาติแล้วคุณจะมาสอนภาษาของคุณน่ะ
ครับ อืม
เขาอนุญาตอยู่แล้ว
อ๋อ
เพียงแต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดขั้นตอนเวลาคุณเข้ามาเมืองไทยคุณก็ต้องขอวีซ่าทำงาน
ครับ
ไม่ใช่มาวีซ่าท่องเที่ยว30วัน
อืม
เสร็จแล้วพอช่วงว่างหาจ็อบ ไปสอนภาษาอังกฤษไปสอนภาษาของชาติตัวเองอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ ครับผม
ตามพรกการทำงานของคนต่างด้าวเนี่ย มาตราที่9เขาบอกเอาไว้เลยว่าการทำงานคุณต้องมีใบอนุญาตถ้าไม่มีใบอนุญาตแล้วมานั่งรับจ้างเสิร์ฟน้ำ
อืม ครับ
มานั่งอ่านข่าวเนี่ย
ครับ
โดนปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาทต่อคน
โอ้
และ เฉดหัวออกจากราชอาณาจักรไทย
ทันที ส่งกลับบ้าน
ส่งกลับบ้านเลยก็มาทำงานผิดกฎหมายเขาก็ส่งกลับไงเหมือนกับผีน้อยเกาหลีอ่ะ
อ๋อ ครับผม
ไปประเทศเขาก็ถีบกลับเลย
อ้าวแล้วอยากให้เป็นครู
ครับ
โรงเรียนเนี่ยต้องรู้แน่นอนเลยว่าคนเนี่ยไม่มีใบประกอบวิชาชีพครู
ครับ
มาทำงานแบบไหน
ครับ
น่าจะรู้กัน
คือถ้าเป็นครูเนี่ยถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยไม่มีใบอนุญาตอยู่แล้วเพราะไม่ใช่สัญชาติไทย
อ่า
ทีเนี้ยการที่จะมาทำงานเนี่ยจะต้องดู work permit มีใบทำงานไหม
แค่นั้น
ถ้าไม่มีเนี่ยนายจ้างรับผิดชอบด้วยนะ
โรงเรียนต้อง
เมื่อกี้เขาปรับ ลูกจ้าง 50,000 ใช่ไหม
ครับ
นายจ้างปรับอีก100,000
โอ้โห
10,000 ถึง 100,000 บาทต่อคนที่คุณจ้างงาน
โอ้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติไปจ้างครูต่างชาติ10คนก็ปรับสูงสุด1ล้านบาท
อ
กฎหืมายเขาเพิ่งแก้ไขมาปี60ไงตัวเลขมันก็เลยสูง
ม
สมัยก่อนมันปรับถูก
อื
คนมันก็ไม่กลัวปัจจุบันก็เลยปรับแพงขึ้นตามอัตราแลกเปลี่ยนของเงิน
ม ครับ อืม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 แล้วพูดถึงเนี่ยปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เยอะไหมฮะมาแย่งคนไทยทำงานกันแบบนี้
ครับ เยอะมากปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่บางครั้งไซต์งานบางไซต์งานอย่างเช่นงานก่อสร้าง
ครับ
เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
ฮะ
อันเนี้ยแต่ว่าเชื่อไหม ผมนี่นะเวลาเห็นต่างด้าวนะตำรวจเนี่ยเขาจะมองปุ๊บเขารู้เลยว่าไอ้นี่ต่างด้าว
อ๋อมันมีโงเห้ง
ไม่รู้ว่า เขาไม่รู้เขาดูยังไง
ครับ
อย่างผมเดินไปเนี่ยตำรวจไม่เคยขอดูบัตรเลยแต่พอไปจับเลย
ครับจับเลย <laughs> จับเลย
แต่ต่างด้าวเนี่ยเขาเห็นปุ๊บนะ เฮ้ยขอเขารู้เลยอ่ะไม่รู้มันมีหน้าว่าต่างด้าวมาโผล่ตรงหัวยังไง
<laughs> อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่นะครับที่ตำรวจเขาสแกนเจอเนี่ยจะไม่ใช่พวกฝรั่งจะเป็นพวกลาวพม่าเวียดนามเขมร
ครับผม
เป็นต้น
ครับ
แต่ถ้าเป็นต่างด้าวที่มันเป็นทางฝั่งฝรั่ง
ทางตะวันตกหน่อย
ทางตะวันตกหน่อยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครไปยุ่ง
อ่าเพราะดูเป็นแบบนักท่องเที่ยว
ใช่ใครจะไปคิดละวันหนึ่งเราเป็นลูกส่งลูกไปเรียนเดือนละเป็นปีละเป็นแสน
ครับ
เอานักท่องเที่ยวมาสอนภาษาอังกฤษ
เออก็เป็นไปได้สรุปได้แต่การท่องเที่ยวเอาแบบนี้ดีกว่าถ้าเกิดตามกฎหมายที่ถูกต้องแนะนำทางด้านของผู้ที่เป็นนายจ้าง
ครับ ครับ ครับ
เราจะต้องทำยังไงถึงจะถูกต้องในการรับพนักงานต่างด้าวเข้ามา
นายจ้างติดต่อหากรมการจัดหางานกรมแรงงานนะเพื่อจะได้ทำเรื่องขออนุญาตให้มีต่างด้าวในพื้นที่
อืม
ขอทำเรื่องใช้ไม่ได้ยากเลย
ครับ
ติดต่อส่วนราชการบอกว่าขอโควต้าทำงานของคนต่างด้าวในโรงเรียนในโรงแรมหรือในกิจการของตัวเอง
อืม
ให้มันถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นเอง ไม่เห็นยากเลย
ครูก็เช่นเดียวกัน
ครูก็เช่นเดียวกันเพราะงั้นทุกอย่างทำงานต้องมีหลักการถูกต้องตามกฎหมายไม่งั้นนายจ้างหัวละแสนจำไว้
นะครับผม โล่งอกไปทีนายจ้างผมปลอดภัยแล้วอันนี้สรุปจริงหมกเลยใช่ไหม
<laughs>
50 บาท50 บาท